วันนี้กุ้งจะพาไปชมบรรยากาศบ้านสวนคลอง10กันค่ะ เห็นป้ายหนองเสือเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 5 กิโลนิดๆเท่านั้นเองค่ะ สังเกตนะคะ ป้ายจำหน่ายเหล็กปลีกส่งค่ะ และเลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ และตรงนี้เป็นถนนด้านในหน้าโครงการนะคะ และตรงนี้เป็นทางเข้าโซน A และโซน B ค่ะ ตรงนี้เริ่มต้นที่โซน A นะคะ เริ่มต้นที่ A 35 ค่ะ แล้วก็เรื่อยๆไปเลยนะคะ ด้านซ้ายมือตลอดแนวนะคะ โซน A จะมีทั้งหมด 35 แปลงนะคะ ขนาดแปลงเริ่มต้นที่ 62.5 ตารางวาค่ะ ราคาขายก็เพียงแค่ 750,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ถ้าเงินผ่อนนะคะ จองและทำสัญญาพิเศษสุดๆ โปรโมชั่นวันที่ 26 นะคะ มิถุนายนนี้ เพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคา 50,000 บาท เราลดเหลือเพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองและทำสัญญาเสร็จปุ๊บ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยค่ะ ที่ดินที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับการปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ เพราะเราอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ สะดวกสบายน้ำไฟครบนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถซื้อเงินสดก็ได้ค่ะโฉนดของเราที่นี่พร้อมโอนทุกแปลงนะคะ แปลงนี้แปลง B1 ค่ะ และแปลง B2 ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อกุ้งได้เลยนะคะ 0814984325 กุ้ง